สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครูลูกกอล์ฟโบกมือลาเตรียมย้ายไปอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศถือเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มีลูกศิษย์เยอะมากสำหรับครูลูกกอล์ฟคณาทิพย์เขาสอนด้านการเรียนภาษาอังกฤษที่ใครๆก็เข้าใจกันได้ง่ายมากซึ่งเขากลายเป็นคุณครูที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกศิษย์หลายต่อหลายคนที่อยากจะพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนกับครูลูกกอล์ฟล่าสุดครูลูกกอล์ฟทำแฟนๆและลูกศิษย์รู้สึกใจหายหลังเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองที่มีทั้งคุณแม่และแฟนหนุ่มฝรั่งพร้อมระบุข้อความว่าคุยกับแม่แล้วนะคะว่าอีกสามปีต้องไปใช้เวลาอยู่กับพ่อมดจากบ้านฮัฟเฟิลพัฟคนนี้มากขึ้นแล้วแม่ไฟเขียวแล้วบอกจะดูแลพ่อที่เป็นมักเกิลเองอย่าถึงขนาดต้องใช้คาถาออบลิเวียตหรือคาถากรีดแทงใส่พ่อเลยเพราะแค่เสียงกรีดร้องของแม่พ่อก็ยอมแล้วค่ะโชคดีมีแม่เป็นสาวราเวนคลอค่ะแฮชแท็กมีพ่อเป็นมักเกิลทุกคนการใช้ศัพท์แฮร์รี่ในช่วงนี้มาลดความตึงเครียดในครอบครัวได้นะคะใครอ่านแล้วยิ้มได้คือจบศัพท์ต่างๆคือเรียกกันในบ้านเพื่อความตลกพ่อลูกกอล์ฟเป็นมักเกิลแต่ลูกกอล์ฟก็รักท่านมากมันทำให้การปะทะกันในหลายๆเรื่องเบาลงมากอย่างที่บอกช่วงนี้มีความตึงเครียดในหลายมิติการหนีเข้าสู่โลกเวทมนต์คือการเยียวยาจิตใจลูกกอล์ฟมากและที่บ้านยังรักกันดีมากๆค่ะถ้าลูกกอล์ฟทำตัวไม่น่ารักคุณแม่จะส่งจดหมายกัมปนาทมาเองและอีกหนึ่งโพสต์ระบุว่าชีวิตลูกกอล์ฟทั้งชีวิตมักต้องเป็น safe zone ให้คนรอบตัวเสมอจนวันหนึ่งโลกใบนี้ก็ส่งพอลเข้ามาเป็น safe zone ของลูกกอล์ฟวันนี้ลูกกอล์ฟตัดสินใจแล้วว่าจะต้องวางแผนชีวิตใหม่ในหลายๆด้านเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นเราได้คุยกันแล้วว่าพอลจะไม่มาอยู่ไทยในตอนนี้ลูกกอล์ฟได้เลือกแล้วว่าคงต้องไปอยู่ลอนดอนมากขึ้นจริงๆตอนนี้มีเวลาสามปีในการจัดการทุกอย่างให้ลงตัวรู้สึกตื่นเต้นกับการเตรียมการเดินทางครั้งใหม่อย่างไรทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ